โปรดทราบ เครื่องบินของสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ เอฟ ดี สาม ห้า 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 ซึ่งเดินทางมาจากน่านได้มาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองแล้ว ขอบคุณค่ะ Attention please. Arrival of Thai Air Asia flight F D three five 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 from Nan. Thank you.
请注意，从南起飞的泰国亚洲航空
F D
三五五五航班已进港，谢谢。
สิบมาออกมา
สวัสดีครับพี่ครับ
ผมอยู่แถวนี้อยู่แถวใกล้ๆนี่
เอ่อชื่อพี่อะไรครับผม
ชื่อนาชื่อนรงค์ครับผม
พี่ณรงค์เนาะ
สวัสดีแฟนคลับลุงพลป้าแตน
เอ่อ แฟนคลับลุงพลป้าแตน
เอออยากจะมาดูหน้าตัวจริงถ่ายรูป
นะครับ อ๋อ
<laughs> เจอตัวจริง
วันนี้มารับลุงพลด้วยกันเนาะ
อ่ามารับลุงพลด้วยกัน
ครับวันนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับมารับลุงพลป้าแตนนะครับ
ตอนเมือง
นะครับ มากรุงเทพวันนี้ครับมานะฮะก็
มาวันเดียวเสียงว่าพรุ่งนี้กลับตอน ตอนก่อนเที่ยงพรุ่งนี้ลุงพลก็มาวันเดียว
อ๋อ ครับพี่
มาได้
ครับ
แล้วพี่
ก็ม
แล้วทางทางทางนู้นพี่ติดตามไหมอ่ะทางกดถอดเรา
ี
Air Flight S L seven eight one from
ครับวันนี้ก็นะฮะยังอยู่ที่
请注意，
สนามบินอยู่นะครับ มารับลุงพลป้าแตนในวันนี้ครับ
起飞的
นะฮะ
S L S L
七
มากับพี่ณรงค์นะครับ แฟนคลับนะครับของ
进港。
ลุงพลป้าแตนนะครับ มาเจอกันที่นี่ แล้วก็มากับพี่ ชาญชัยครับ ผู้ชายครอบครัวนะครับกำลังไลฟ์สดอยู่
โปรดทราบ ขอเชิญคุณศศิธร จงไกรจักร
บรรยากาศสนามบินครับ ตอนนี้
ขอเชิญคุณศศิธร จงไกรจักร กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานดอนเมือง บริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาออก ชั้นสาม อาคารสอง ขอบคุณค่ะ
ฝากช่องไว้เลยไว้เลย เดี๋ยวให้อาทิตย์เสกเข้ามาเลยพวก เอฟ ซี จะเข้ามาเยอะพี่ก็ได้แล้วยอดนะ
ครับผม อ่า
อืมเดี๋ยวพอเอฟซี
ฝากให้ผมยัง
ก็รู้ก็เข้ามาดู
โอ้ขอบคุณมากเลย
แล้วสดทางนี้เขาสดทางนู้นเนี่ย
อ่า
หลายคนนะได้หลายคนนะ ต้องดันกันนะดันของพวกที่เป็นแสนนะ
ครับ
จะเข้ามากี่คนเนาะ ว่ามันเนี่ย
ยังอยู่สนามบินอยู่ครับบรรยากาศครับ วันนี้ หนาวนะครับมีลมลมหนาวมามีฝนปรอยๆนะครับ ที่ดอนเมือง ที่สนามบินดอนเมืองครับ
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ ดี ดี เก้า สี่ ศูนย์ สาม ซึ่งเดินทางมาจาก
อ่านแล้ว
โอ้
สกลนคร ได้ออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองแล้ว
รู้จัก
แกรู้จักผม
ขอบคุณค่ะ Attention please.
เห็นไหมมากันแล้ว
Nok Air Flight D D nine four
เข้ามา เยอะ เออเสร็จแล้วเอออาทิตย์เสก
อ่าอาทิตย์เสกเจอกันแล้ว
from สกลนคร Thank you.
请注意，从沙公那空起飞的
泰国黄雀航
ครับที่ชาญชัยตื่นเต้นใหญ่เลยนะครับจะเจอลุงพลวันนี้ฮะ
D D 九
ฮะ
四零三
แฟนคลับตัวยงเลยนะครับ
航班已进港，谢谢。